สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่สองอันบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ เมียก็นอนอึดซืดอยู่ เบิ่งหนัง ซีรีส์ จีนเนาะ
สวัสดีค่ะ มาเด้อ
มื้อนี้หมู่ว่าไผ มีคนเลี้ยงเฮาทุกคนมื้อนี้ เลี้ยงหรือ ฝากน้องซื้อ
น้องซื้อมา
ไปไปถ่ายล้างบ้านถ่ายไปไปเตรียมของไปเขาจะเก็บอันนี้
เอาคือบ่ไปถ่ายเดี๋ยวเขาสิเมียนถ่า
เออไปไป
โอ้ยฝึกลูกเนาะไปใส่กัน เป็นหวัดเด้อพี่น้องทุกคน
สวัสดเป็นวัดหน่อยหนึ่ง ต้องปวดเลย
อันมันน้องใส่อีกแล้ว
เดี๋ยวครับด่างครับ
เดี๋ยวสิพา
แล้วปวด
เฮ็ดอีหยังเซารถกะถือของมาเนาะเตรียมกินกันเนาะโอ้ยน้องยุงเต็มเลยลูก ฮะ
เนี่ย
มันเป็นอะไรเว้ยตัวนี้ก็เป็นหนังชิ <laughs> ทำไมเป็นหน้าแบบนี้ล่ะ ได้ผักอะไรบ้าง มาทุกคนมาแสบๆน้ำกันเมนูเก่าคือเก่ากับอะไรนะ
ชะอม ชะอม อันนี้เขาเรียกสลัด
ข้าวปุ้นน้ำยาปลาเนาะ
นี่แบบนี้ข้างใน
พวกกับหกหกคือเก่าเด้อใส่ล้างแล้วเขาสิมาเบิ่งว่ามีผักหยังแหน่เนาะ ครัวกะหกหกแหน่นิดนึง
ไข่
บ่นิดดอกหกหลายอยู่ นี่อัน
เข้าไปข้างในเลย
ผักสลัดเอาวางนี่ก็ได้ ล้าง
เป็นผักต้ม
เนาะ มีผักสลัด กับชะอม ชะอมนี่แซ่บเด้อทุกคนกินกับอันนั้นไหม
อะไร
ข้าวปุ้นเนาะ กินกับข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งนี่แซ่บเข้ากันดีปะเนี่ย อืมน้องหิวข้าวแล้วบ่ลูก
โอกิ้ง
อืมแม่เปิดพัดลมให้หลังบ้านนะนี่ก็มานอนเฝ้าอยู่ ฮะเป็นจังไดลิ้นหอยเบิดแล้ว บ่เล่ง ล้างเสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้ว
ไป มาเด้อทุกคน
เดี๋ยวถือจาน
เดี๋ยวเอาเออเอาไปด้วยเลยก็ได้ สรุปแล้วเอาจานเข้าไป อันนี้เอาไว้นะทุกคน ก็สิได้กิน ข้าวปุ้นซาว เป็นเมนูที่แบบคือจากแบบบ่ได้เฮ็ดเองเด้อทุกคนมื้อนี้ซื้อน้ำยาปลาเข้ามา ร้านที่เราเคยกินตอนนั้นน่ะเนาะ
ใช่
อืม อืม
โอ้
จาน
เอาซ้อนก่อน
อืม
เอาช้อนมา มีพริกไหม
พริกผงเหรอ
อืมเอาพริกดีกว่าพริกใส่ดีกว่า
อืม ลืมน้องรสเราไม่มีพริกผงตายแล้ว
จะกินไหมล่ะถ้าไม่กินไม่เอา
มีไหมหรอ ก็ไม่มีไง
เอาถ้วยใส่ไอ้
น้ำยาไปไปเผื่อด้วยก็ได้ บ่มีพริกผงทุกคนลืม อ่านมันนอก
ขวดเอ้าขวดตามมาเข้าเดี๋ยว
บ่บ่บ่ไม่ยากคนเขาหิวแล้ว
แซ่บๆสวัสดีพี่น้อง บ่พอกันหลายมื้อจะฝ่าลืมกันเลยทุกคนเนาะเฮาก็ยากเวียกยากงานกับ บ่ทันได้มีเวลาถ่ายเนาะทุกคนเนาะ
อย่าลืมกันเด้อ
เฮาจึงมา
มื้อนี้สิพามากินอันข้าวปุ้นบ่ต้องใส่ก็ได้ดอก
ไม่ต้องใช้กันเลย
เอิ้นกล่องได้ดีถือกล่อง
เห็นหน้าอยู่
เจิดเจิดเอาเจิดไปเรื่อยๆแต่ครัวแล้วทุกคน
เอาคือย่างหนีกล่องบัดนี้
บ่เกี่ยวหม้อ
ครัวบ่ เดี๋ยวหาอันนั้นเนาะครัวพริกไปตาจามปาดแปดบาทสิบบาทเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ยหัวเข้าเดียว
บ่ ครัวเองก็สิเผ็ดได้อบาดนี้เนาะ ลืมว่าเราบ่มีพริกผงทุกคนน่าสิเบิดตั้งแต่รอบพุ่นล่ะ หือเดี๋ยวมันก็แห้ง
ขัวพริกผงเอาทุกคน ขัวพริก
พริก แห้ง
ขัวกับขัวพริกแห้งแล้วก็ตำเอาเลยเนาะ
อืม แม่นเดี๋ยวสิย่างมาทางพี้ มากับพ่อหมาเปิดพัดลมให้จะได้หุ่มมาอยู่แต่หลังบ้าน บาดสิจามคักกว่าเก่า <laughs> อันมันนอก
จามเนาะ
อืม เพิ่นคั่วบักพริกเด้แต่ส่ำนี้ก็จามพอแห้งแล้ว ไฟแรงมากคั่วข้าวเดียวก็ได้ทุกคนเนาะเพราะว่า บักพริกมันแห้งอยู่แล้วนะ
โอ้หมอหมอจนแดง
เอาลงเลย
ขัวข้าวเดียว
คั่วแล้วก็ตำโป๊ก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 โอ๊ยไหม้ไหม้ไหม้ทุกคนไหม้อันมันออกใส่ไฟ แต่แต่ว่าหม้อมันร้อนอยู่แล้วเนาะเราก็คั่วในหม้อเอา ถ้าอันมันนอกเรียบร้อย
พัดทายฮอนใส่มาหั่นนี่โอ้ นี่ถ้าตำบักพริก
อืม
พริกผงมาอย่างดี พริกมันจากเผ็ดแน่เลย
มาเด้อ
ของไปตัด
คือว่ากินนะ
รอเพิ่นไง
โอ้ผักคาเนี่ย
ยังมาเบิ่งตัวรัวแห้ง
ใครอยู่หลังรถกับมัก
เอา เอามาลองตั้งกล่องกินเลย
ผักขาชะอมทุกคนเนาะ
อู้ดูแกข้นอยู่นะ
อืม
ป่าคือใส่อะไรคือมันคือเป็นแนวนี้เครื่องเหรอ
ใส่ปลาน้ำมันยัง
เครื่องเหรอ
ใส่ปลาน้ำมัน
ปลา
อืม
ป่าเนี่ยไม่ใช่ปลา
ใส่ ใส่เครื่อง
ใส่เครื่อง ร้านในร้านเดิมมันที่ว่ามันแซ่บๆมันบ่
อืมแม่น
อืม
เจริญศรีเจ้าเก่าทุกคน
ใส่สีเจ้าเก่า
เจริญศรีเจ้าเก่ากินข้าวนำกันทุกคนบัดนี้ข้าวแลง
เด้อ ปรุงแล้ว
จักสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่หาแต่แนวกินยากโลด ลืมกด
จนปากโปอ่ะมันนอกเรื่องโกดกูทากินโชว์แบบดี
ผมกินเบิดจนจานผมไปนั่งกินโซ่อยู่พุ่นอีกเด้อบ่หั้นนี่ผมตั้งกล้องไว้หั้นเนาะ น้องรถก็เบิดเป็นจานเนี่ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
อยากหัวขวนกันเดียว
อยากหัวขวดเด้
เพิ่นมาเอ้าจอคือดับเพิ่นมาเพิ่นกำลังสิไปปิดกล่องมากินไหมเอาไหมเฮา
โอ้ กินไหมทุกคน
พอดีแหละจานที่สอง
นี่ ผมพริกเข้าไปขัวมา
เพชรหูลูก
ผมมาตั้งมันก็ ดับไปเลยโอ้นายดิ เอามากินอีกจับหนึ่ง ข้าวปุ้นมันบ่อ้วนเนาะทุกคนเนาะกินหลายมันก็บ่อ้วนดอก
มีหอดสองโล กินเบิดมือเบิดคืน
เขาตั้งกล่องอยู่เรือใหม่อ่ะตั้งกล่องรอบสอง
มาเด้อ เนี่ยมันสิมันสิดับอีกบ่ล่ะ
เบิ่งดีๆเด้อ
เออ ได้กินโซ่ไหม
เอาไหมทุกคน คัดไหม หมอจนปากเปียกมาหันกินใส่บ่อยบ่อยบ่อยเดี๋ยวมาหัน
ส่งไหม
ส่งไหมทุกคน
อู้เผ็ด มันหันลูกกระใส่บักคักเลย
เขาบอกหอนใจแดงบูมาหัน
เริ่มไหมไง
เริ่มไหมมันก็เริ่มอิ่มเลยเด้อทุกคนเนาะ
เออทุกคนอยู่ทางฝุ่นกับมากินน้ำกัน
เขาทายเทคสองเนาะพอเทคแรกเขากินอิ่มเลย ผักค้ามันจะหยอดงามๆ
ปลาคาเลียปลาคา
เทสอง
เทคสองโอ้จากหัวจากของที่
ทุกคนเขาก็เคยเป็น
ผักค้าไม่ได้ <laughs> กินจนเบิดจาน ข้าวปุ้นจนเบิดสองจับ เอาไหม
ทุกคนก็เคยเป็น
มาเด้อทุกคน
ถ้ากินผู้เดียวมันก็บ่แซ่บเนาะน้องรถก็เลย หาเพื่อนกินมาน้องรถ
ใช่หากิน
คนทำทาส่วนเฮาเพิ่นอยากกินซาวบูบ่จักเฮาบ่ชวนไง สรุปตกสิขอบคุณเจ้า
ไอ้สิไปกินซาบูเนาะน้องรถไล่สดเป็นหมู่มื้อน่ะไอ้สิไปเลี้ยงซาบูน้องรถ
อืม เพิ่นท่วงอยู่เด้
อยากกินข้าวบู
เออ
ชาบูมันก็บ่แพงแฮงเนาะมัน
ชุด
ชุด ร้านชาบูร้าน
เดี๋ยวแม่เอาให้ลูก
บ่แม่นชาบูในห้างนะทุกคนชาบูแบบข้างทางเนี่ยร้านแบบ
บ้านเฮาอ๋อ
แบรนด์
ลืม
แบรนด์ไอ้อีสานชาบูเนาะ
อืม
มันก็
ถูกแล้วก็แซ่บประเด็น
ชุดละสองร้อยมันก็บ่แพงแฮง
ชุดน้อย ชุดเล็กสองร้อย
ชุดเล็กสองร้อยบาท
ผู้เด
อืมชุดเล็กก็เยอะอยู่นะ
อืม
เยอะอยู่เลย
เราเรากินถูกวิธีไงบางคนเขารวบเอามันก็ไม่อิ่มไง
อืม
หรือถ้ากินเป็นชิ้นบางๆค่อยๆกินนะแม่นะ
กิน กินเออกินเรื่อยๆ
อืมกินบ่ได้เน้นแบบ
ถ้าบางคนเขากินแบบนี้เขาลวกทีละสามชิ้นนะ
เออถ้าแบบนั้นก็คือ ไม่อิ่มแล้วก็หมดเร็ว
อืม
อืม
มันกินเรื่อยๆ
นี่ละเฮาใส่ข้าวปุ้นก้อนมัน เงินเดือนออกก่อนเด้อ มาเริ่มไหม
เริ่มไหมทุกคน
อืม
กินอ่างหนาทุกคนใหม่ก่อนอีกรอบนึง มากันพวกก็นั่งแนวนี่แหละว่าหันนี่แหละก็นั่งใส่บัวบัว
ย้อนย้อนหลังวะ
เอาให้ก่อนนะ
รีเพย์
ว่ากล่องมันไกลน้องไม่ไผจับกล่องให้เรา
เนี่ยเพราะว่าเพชรมันก็เป็นเจลวิวแล้วค่ะเนี่ย
อืม
ถ้าบ่แซ่บพริกมันก็บ่แซ่บ
อืมอืม ปากโปอีกแล้ว
ทุกคน
ปากปู
ผักขานี่แนวแซ่บ
เนี่ย
กินปากนี่เบิดเท่านั้นหอมห่วยๆ
ขาดแต่สตอน้องรถเคยกินยัง
ยัง
หมายถึงว่าสตอกับส้มตำกับอันนี้น่ะ
อืมยัง
อุ้ยโคตรบอกเลยว่า
อะไร
อยากกินมาก
มันอร่อย
สตอนบ่
สตอเออกินกับนี่แล้วก็กินกับตำบักหุ่งนี่โอ้โหบอกเลย
หากินยากอะ
ไอเนี้ยมันแค่ น้องเฉยๆเนี่ย ปะคะนี่
ค่ะ เราเจอสตอ
สตอเป็นเม็ดๆนี่บอกโอ้ยแมคโครมีพวกแมคโครโลตัสเขาชอบขายแบบแกะ
อืม
เราไม่ต้องเอาแบบฝักก็ได้
สตอก็อร่อย
แมคโครโลตัสอะมี
ผักขาหรือว่าเจ้าอมนะคน
อืม
กินยังได้กับเบื่อ
อืม
มาดู
อืม
อืม
เอารถมาหาหมู่กินข้าวทุกคนเนาะถ้าจากนี้ไปก็
อืม
ไปมอบนก็ประมาณ เจ็ดแปดกิโลนี่แหละ
บ่ไกล รถเขาก็แล่นหลายอยู่
เพิ่นขี่ รถขี่มอไซค์มา รถมันก็แล่นได้อยู่เนาะ
ระวังแต่อุบัติเหตุล่ะย้าน บอกพอไปรถมอไซค์
ตอนนี้น้องรถกำลัง ฝึกงานเด้อทุกคนเนาะเพิ่นเรียนอยู่ ปีสามนี่แหละ อยู่ม.อุบลเนาะทุกคนเนาะมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คนศรีสะเกษแต่ว่ามาเรียนอยู่อุบลเนาะ ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ฝึกงานอยู่ค่าย
ใช่อีกแล้ว
ใช่หรอ
ตชดเขาเรียกอะไรนะ สองสองบ่
อืม
ค่าย ตำรวจ
บ่รู้เรื่องหยัง
ตำรวจตชดเนาะทุกคนเนาะ อยู่ในเมืองอุบลนั่นแหละ ฝึกงานกี่เดือนนะน้องรถ
สองเดือนครึ่ง
สามเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่ง
เปิดเรียนกันแล้ว
ฝึกงานแล้วประมาณสองเดือนครึ่งแล้วก็ไป ไปเรียนอีก ปีหนึ่งเนาะทุกคนเนาะก็สิจบปีสี่ก็สิรับปริญญาบัดนี้ หางานเฮ็ด
ทันบ่เนาะ
แข่งแล้ว
หางานเฮ็ดเนาะไผมีงานดีๆก็แนะนำน้องรถเด้อทุกคนเนาะ
โกทูต่างประเทศ
อืม
อืม
อืมจบเลยพาน้องไปต่างประเทศว่าซั่น ไปเกาหลีเนาะไปหางานใช้หนี้ให้แม่ก่อน
รถอยากไปอยู่บ่ รถอยากไปต่างประเทศไหม
อยากไปตัว
สิไปกับน้องสองคนเด้อเพิ่นอยู่เลี้ยงหมา
อืม หางานอยู่อเมริกาให้น้องรถกับเมียผมไปเด้อทุกคนเนาะ
เอ้า
เอาสิไป
ไล่เศษหัวให้ไปอย่างเร็ว
เอาไปสมมติว่ามันคือผมก็สิตามไปนะ
เสียงหัว
ให้มันไปสองเอ้ยน้องเพิ่นซะก่อน
ภาษาอังกฤษยังบ่ได้จักโตอยู่ เจ้า
โอ๊ยผ่านอยู่ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็เป็นเอง
หัดเรียน
ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็เป็นเอง
เรียนอยู่ตอนนี้ยิ่งต้องใส่ใจภาษาอังกฤษเลยนะจะบอก ภาษาอังกฤษภาษาลาวภาษาต่างประเทศอะ
อีกปีหนึ่งเราก็เรียนจบกับถ้าเป็นงานดีๆแนะนำอยู่อเมริกาก็บอกแหน่เด้อทุกคนเนาะ น้องรถก็สิจบปริญญาตรีพอดี
เก็บเงินค่าเครื่องให้มันได้ก่อน
ค่าเครื่องบินก็เจ็ดแปดหมื่นแหละถ้าสองคนก็ป๊าด
บ้าเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ไม่ถึงไหม
ไม่ถึงไหม
สองหมื่นไหมสองสามหมื่นไหม
เออ
ค่าเครื่องบินก็ แพงอยู่บ่ใช่บ่
บ่ฮู้กันมันต้องเบิ่งก่อนเราก็บ่เคยไปเราบ่รู้เรื่อง
ค่าเครื่องบินเบิดจักบาทเนาะทุกคนเนาะสมมุติคนไทยไปอเมริกาจั่งซี้ ประมาณจักหมื่นบาทเนาะบอกแหน่เด้อเนาะคนไผรู้ เพื่อส่งสองเอื้อยน้องเพิ่นนี่ไปทำงาน
อือ
พอได้มาพอได้มาเลี้ยงผัว
ล้างถ้วยบ่
อันนี้ก็ให้เลี้ยงพี่อ้าย
ไปล้างถ้วยบ่
เฮ็ดทุกแนวเนาะเพื่อมันคือผมก็สินำไปซี้นะ
เธอไปตัดหญ้าบ่
ไปเก็บเงินผ่อนบ้านให้มันเบิดแล้วจั่งกลับมา บ้านหลังนี้มันเบิดเนาะเราผ่อนมันก็ หลังนี้ก็เป็นล้านเนาะทุกคนเนาะ ล้านบาท ทราบอายุอย่างน้อยก็อยาก ในใจก็อยากให้น้องรถไปเฮ็ดงานอยู่อเมริกาแหล้วทุกคนเนาะเพราะว่าเราก็มีคนรู้จักอยู่อเมริกาหลายคนเนาะซี้เนาะก็พอได้
บุ้ย
ก็บ่หลายดอกเล็กๆน้อยๆเนาะก็พอได้แบบฝากดูแลน้องรถจั่งซั้นจั่งซี้ อั่น มีคนรู้จักก็ดีกว่าคนชังทุกคนคือว่านั่นล่ะทุกคนเนาะสมมุติเราไปเฮ็ดงานต่างประเทศจั่งซี้
<laughs> อืมใส่นี้แล้วก็สบายใจ
มันก็ ถ้าน้องรถไปแนวนี้ก็ก็ดีคือกันมันก็ มีคนรู้จักมันก็สิดีกว่าคนบ่มีคนรู้จักเลยนั่นนะ การเฮ็ดงานการใช้ชีวิตมันก็พอได้ มีคนช่วยเหลืออุ้มชูจั่งซี้นะ ถ้าเขาให้ไปไปไหมน้องรถเนี่ย
อืมใคร
ไม่สมมติมีงานทำ
เฮ็ดหยังอ่ะ
ไปอเมริกา
บ่เฮ็ดงานหยังอ่ะ
งาน งานโรงงานงานทั่วไปนะ
มีงานโรงงานด้วยเหรอ
อเมริกามันก็มีงานโรงงานเหมือนกัน
ล้างถ้วยล้างบวงทำความสะอาดก็เฮ็ดได้
อืม
บ่เฮ็ดดอก ไปล้างเงินดอลลาร์เนาะเราบ่ได้ล้างเงินบาท
เป็นร่าเงินดอลลาร์ มันก็เป็นความฝันเบิดทุกคนเนาะทุกคนเนาะ
เว้าไปซั้นล่ะ
เออ คือว่าน่ะถ้าเป็นความฝันเนาะ
เพราะว่า <laughs> เป็นตายาก เข้าประเทศเขายากอยู่เดะ
ความฝัน อืมอยากไปอเมริกาเดะอยากไปต่างประเทศเนาะ แต่ลาวตอนนี้น้องรถยังบ่ทันเคยไปอยู่ทุกคนประเทศลาวนะ
เดี๋ยวก็พาไปใกล้
เบิ่งคลิป อัดฉีดให้เด้อทุกคนเนาะถ้าคลิปได้ได้ปังๆสิพาน้องรถไปเที่ยวลาวนำเนาะ
ๆไปสองมื้อก็คุ้มแล้วเสาร์อาทิตย์
อืม
แม่น
ปากเซเรานี่ล่ะ
ประมาณ ถ้าไปสามคนเราประมาณ ห้าพันบาทก็พออยู่มั้งประมาณนี้แม่นบ่ล่ะ
บ่ได้ซื้อหยังเลย
ห้าพันบาทก็ประมาณร้อยกว่าเหรียญนี่ก็พอ เราบ่ได้ซื้อหยัง ที่พักก็บ่แพงแรง
ว้าวว้าว
เพราะน้องรถก็อยากไปอยู่แล้วเนาะเว้ามาหลายเทื่อแล้ว
คืนละห้าร้อยไม่ใช่บ่
แล้วแต่โรงแรมสามร้อยสี่ร้อย
ถ้าสองห้องก็สองพันเหมือนเดิม
สองคืนบ่
อืม
เนอะ รวมค่ากินก็สิ หกเจ็ดพันหมดแล้วเนาะ
เยอะคือเขา
เยอะก็
โอ้ยปากกลัว
แต่ละเผื่อมีคนอัดฉีดสำหรับทุกคนเท่ากับพ่อได้แอมแปะไปตัวเนาะ อัดฉีดน้องรถทุกคนเด้อทุกคนเนาะพ่อได้แอมแปะกับน้องรถ ผมจะพาเมียผมไปนำ
เป็นไก่บ่
อืม
ไก่พาเที่ยว
ที่ไหนได้ไก่บ่หูเรื่องหยัง
พาน้องรถสุคนไปเที่ยวลาวครั้งแรก เขาบอกต้องบอกฮอดอเมริกเมื่อกี้เขาบอกฮอดอเมริกามันไกลมันไกลความฝันเราเกินไป เขาต้องไปลาวซะก่อน
เว้าเล่นเว้าหัวกันเด้อทุกคน เว้าพอมีแนวเว้า
บอกพอ มวลนะทุกคน ทุกคนต้องมีความฝัน
เบิ่งคลิปเขาเจ้าหลายบ่
ความ อืม
คลิปกับพ่อยอะนะ
เห็นเขา เห็นเขาจะไปเที่ยวต่างประเทศมันก็คักอยู่เด้
กับคลิปอันเออ เขาเจ้าเป็น YouTube เด้
อืม
ยูทูบเบอร์ที่พาเที่ยวต่างประเทศ โอ้ยตายน้ำตาแตก น้ำมีสองถุงพุ่นเด้อ
แซ่บนัว
อืมยังไม่หมด
อะไรนะ
เหลืออีกถุงหนึ่ง
ไปทุกคนเนาะขอบคุณที่เบิ่งจนจบคลิปยังพอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายทุกคน
คลิปเว้านัวหัวม่วน
ไอ้คนนี้ให้น้องเลยเด้อซุปเปอร์แตงให้น้องเลยเด้อจะหาเหรียญ บ๊ายบายทุกคน